แลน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 ระวังระวังเด้อ อุ้ยอลังการโผดผู้ ปอด โอ้โห
เป็นยังหวะ
ปอ ด
นี่ดู
โอ้ กำลังขึ้นเลยเนาะนี่เขาเรียกว่าอ่อนๆเลย
แมน
เจ็บสิบหายสิบเอ็ด
งามเกินบ่
งามเกิน เพิ่มคะแนนไหน
เฮ้
อุ้ยยังไงแห้งแท้เสาเดือน อุ้ยพี่ดอกหนึ่งเพิ่นอู้
อุ้ย
อีวุ้ย
อุ้ย
เบิ่ง
อุ้ยนี่
อุ้ยมือเสาเดือนยังพอได้ครึ่งเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กับผมพอกันอยู่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือเก่าเด้อครับผมมื้อนี้พาเสาเดือนขึ้นดอยสูงคือเก่าครับผมมาสำรวจเบิ่งเห็ดเนาะออกบ่ออก ไปลุยกันครับผมหมานบ่หมานครับผม เอาแล้วเสาเดือน
บ้านที่มืออะไรเดี๋ยว
บ้านที่เมิด อุ้ยเอาไปบ่ได้เด้อครับผมบ้าน มุนเมิดเนาะอุ้ยสองบ้าน
เอาไปแล้วเมื่อวานแกล้งเดียว ต่อบ้าน เอาดอกตูมดีกว่าวันนี้
เอาจูมเอาจูมเน้นๆจูมมื้อนี้ครับผม
โอ้ยขันเฮามาขึ้น
กับบ้านงบๆเนาะอุ้ยเชื่อเห็ดนี่
ขันเฮา แม่นนี่ดิ
อุ้ยเชื่อเห็ด
โอ้ยอันนี้ดวงนึง ขันเฮาเฮาขึ้นมาเมื่อวานนี้ฟังนี่ คือสิพออยู่ดอกสอง
แม่นตะปุ่นตะปุ่นกำลังจูมตะปีกำลังไข่ อ๋อเห็ดผึ่งนกยุงพี่น้องกำลังขึ้นครับผม โอ้สัญญาณตัวที่เด่น เพิ่นว่าถ้าเห็นนกยุงนี่เดี๋ยวละโงกก็ตามมากเพิ่นว่า รีบตัว เห็นนกยุงเลยเดี๋ยวละโงกก็ตามมา จุ่มๆเลยยังไงเลย
งามเฮียจ้ะ
หน้ากำลังแตกดันดินขึ้นมาเลย
โอ้ย งามขนาด
ไข่ละโงกขาวแท้ กำลังดันดินขึ้นเลย โอ้ยไข่ยังไงเลย หลายดอกอยู่
หลายไข่
หลายไข่ พี่พี่ย่างพี่ โอ้มีแต่ไข่ยังไงเลย
แม่น โอ้ยกันมาทันตอนจูบนี่หนู
แมน
น้ำเพียงได้นี่ เอาเนาจ่อย
เอาใจก็มี ยังล่ะ
เห็นบ่นี่ยื่นงามๆนี่เพิ่งบ่อยนี่
ปอดดู
โอ้ย
อู้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ย
สุดยอดงามเพียงหน่อยหนู
ไปตั้งแต่น้อยๆเลย
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
อุ้ยบ่แม่นสีเก้าบ่
สิบ
บ่ ยืนงาม้ๆเขาว่านี่
โอ โอ้สุดยอดเลย เบิ่งพี่น้องคุณคุณ อุ้ย
สุดเด่นไปทางพุ่นเด้อ
สุดยอดเลย กำลังงามๆเลยนี่
เป็นยังหวะ
อ๋อ
นี่ดู
โอ้ กำลังขึ้นเลยเนาะ
อืม
นี่เขาเรียกว่าอ่อนๆเลย
แม่น ว้างามแฮง
อืมระโงกขาวกำลังออกเนาะ แต่บุคคลจะออกหลายบ่อเลย กำลังเห็น โอ้โหงามเลย
กำลังโผล่อุ้ยเสียดายเด้งานบ่ถึง
โอ้ยขาด อยู่ลึกเนาะ
อือโอ้ย
อ๋อดอกนี้ยังงามเลย อู้
ไปไปพุ่นเลยเด้ออ้าย
แมนโอ้ยจุ่มนี่ โอ้ยเต็มสิบว่า เต็มสิบหายสิบเอ็ด
งามเกินบ่
งามเกิน เพิ่มคะแนนไหน ฮาดนางเป็นเหลืองๆเลย
ไอ้
คุณ อุ้ย
ป้า อุ้ยบ่หมุนหมานเฮีย
โอ้โห สุดยอดเลย ว้าวขอมูใหญ่แล้ววันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอู้
เลย
คักคักคัก
เลยเด้อ
เอาเลยนั่งเลย โอ้โห
อืม
ชอบ
งามแฮง
มานมานมานมือ
อันนี้สีเหลืองเลยค่ะเด้อ
งามแหงเนาะมือเนาะสมบูรณ์
นี่จ้ะ ขาใหญ่รอบนี้
โอ้โห สิบแถวเลย
อุ้ยกำลังเด็กดันดิ้นออกเลย โอ้ยคนเก็บกระดอดนี่นั่น มันเป็นยังเด้มันสิไหล นี่
อืม
อือ
หักใหม่
อืม อืม อืม
สุดยอดเลยสิบกว่าดอก
แม่น อืม
โอ้สุดยอดเลย
งามเนาะ สีสีอันนี้สีเหลือง
เหลืองแท้ๆเลยเหลืองอลาม
แม่นจ้ะ
มาแล้วเนาะแต่เช้าแล้วแกงนึงแล้ว
อู้ย เนี่ย
อืม
นี
ย่อด โอ้พออีกแล้วครับผม
งามขนาด
สุดยอดบาดนี้ อืม
อุ้ยดอกนี่ จูมนี่เย้
คนเก็บเห็ดมือกับเงาะพี่น้องเอ้ย มีดบาดจังไดจังนิ้วเสียเลย
โอ้ย
ไปหาหมอแล้วเด้อครับผมหมอก็ว่าถ้าแผลหายค่อยบำบัดเอาหมอว่า เลยเงาะ
พี่ไข่
อืมไข่หน่อยวะนั่น
ไข่หน่อยเอาไว้ก่อน
หน่อยแห้ง เรานั่งห้องวูบอยู่
ถ้าเบิ่งที่ล่ะ โอ้ยจะได้บ้าน
โอ้ ละโงกไงละโงกยักษ์ครับผม
พี่
อุ้ยยังไงแห้งแท้เสาเดือน อุ้ยพี่ดอกหนึ่งเพิ่น อีว
อุุ้ย
ย เบิ่ง
อุ้ยนี่
อุ้ยมือเสาเดือนยังพอได้ครึ่งเลย
เออ
เอ๊ะเบิ่ง
ถ้าเป็นใครนั่นสิซ้ำได้
แม่นเนาะอุ้ย สำกันห่มเลย
บ้า
ใหญ่โผดใหญ่โพแห้งพี่น้องอีอุ้ย สมวกเสาเดือนใส่นั่น
ซ้ำกันเลยนี่
นั่นสมวกเลยพี่น้องนั่นบ่แม่นเว้าเด้อ
เอา
ซ้ำอีหลี เออใหญ่แห้งคัก
โอ้ยเอาเลยล่ะ
<laughs> อดบ่ได้เอาเลยล่ะเสาเดือนว่าได้แกงหนึงพอดีเลยดอกเดียว
เดี๋ยวมึง
ว้าถูกขาเบิ่งกำกำขาคือบ่หุ่มเนาะ
เอาไว้
ใหญ่แห้งคักอีอุ้ย
เต็มตาเขาพอดีเหรอ
อือ อือใหญ่โพดโพแห้ง
เออ
อือสุดยอดเลย
เดี๋ยวเราเสียดายนะว่าอยากเด็ดหอดขานะ
เนี่ยได้พอตุ้มจุ่มเนาะ นี่ครับใหญ่แน่พี่น้องอุ้ย ใส่แท่นหมวกอยู่เลยสะเดือน
นี่
นั่นเต็มตาจ่อยตัว ดอกเดียวอู้ใหญ่แห้ง
งามแห้งเนาะ
อู้เสียดายเนาะมันพอต้นจุ่มนะพี่น้องอู้ไปอยากเว้าเลย สิใหญ่กว่าดอกมือนันอีกนี่นี่เนาะ
แม่น
ใหญ่กว่าดอกที่เฮาได้มือนันอีก โอ้สุดยอดแฮง อุ้ยเอาอย่างไรเนาะอยู่คนละทางกับสาวเดือนนะครับผม แต่ขาเปิดเลยแหละ กำลังออกเลยละงก เห็นไหม โอ้โหไข่หน่อยพี่จี้เต็มเลย โอ้ดอกยังงาม
สวยงามค่ะ
โอ้โห ยอดเลย
นี่
โอ้ขาใหญ่ของเราเนาะ
แม่นเนาะ
โอ้ยดอกบานเสาเดือนดอกเดียว
เออ
เกือบซ้ำกระตา
เรียนค่ะ
กินมดเนาะเดือน
ปาดจุ่มนี่ โอ้ย
โอ้โห สำลังของขาวเลย
โอ้ยหลอดนี้ไม่แต่ใหญ่ๆหน่อยเนาะ
บ้านกินมดพี่น้องเอาบ่ได้ดอก พี่ครับบ้านถิ่นหลายเลย
ไหลอยู่หน่อยเนาะ
บ้านบ่เอาดอกไปที่นี้
มันเป็นเชื้อแล้วโอ้ตายแล้ว แนมแนมแนม นี
อืม่ไข่น้อยๆกำลังเต็มอยู่ ผึ่งนกยุง
โอ้ อุ้ยอ้ายนี่นี่นี่
โอ้ยกำลังขึ้นเลย
เนียน
โอ
อืม้ แต่ว่า แต่ว่าเน่าบ่
พอบ่
บ่เน่าเลยล่ะ
บ่เน่าดอกกำลังออกเลยแหละ
เออ แดดมีสองเสมอแล้วเนาะ
กำลังดันดิน
กำลังไข่กำลังไข่ไป
บ่ดังบ่ได้บ่ เอ้า
มาสองคนอย่าเอาดัง
มาสองคนบ่มีผู้ใดพอหน่อยบ่ดังก็บ่ได้นะจ๊ะ ที่ไข่ยังเลย
อีกอีก
อืมมีแต่ไข่ละโงกขาวนี่เนาะ
โอ้ยแม่นเขาก็บ่พอจุ่มมืออาย
เดี๋ยวก็พอสิ
เนาะ ไง
นางเห็นแล้วนาง โอ้ยแลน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 ระวังระวังเด้อ โอ้โห เห็นแล้ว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  โอ้ย
ใครมาจากไหนเลย
โอ้โห โอ้ยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเบิ่งสะเดือน โอ้ยพี่ไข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 ่ โอ้โห โอ้ยอลังการโผดโพ่ ปาด โอ้โห พุ่นพุ่นพุ่น
เย่เย่
พุ่นอีกพุ่นอีกพุ่นอีก
พี่อีก
โอ้ย โอ้ยตื่นเต้นแห้งพี่น้อง โอ้ยหลายโพด โอ้ยไข่เป็นขาวเลย โอ้ยมีแต่ไข่ส่งกับปันโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งไข่ยักษ์ไข่ยักษ์
อุ้ย อุ้ยสุดยอดเลย
โอ้โห
อุ้ยตื่นเต้น
พอแล้วพอแล้วพอแล้วปันนี่ พร้อมแล้วจะเลื่อนวิ่งเข้าปัน โอ้โหหัวขาวล้วนๆ
ไข่ใหญ่หน่อยเนาะ
นี่ นี่ไข่ใหญ่เลย
มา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 โอ้ย
ไม่ต้องฟาวเขาเก็บงามๆเอาสะอาดสะอาดไปก่อน
งามเนาะ อีหยัง
เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งทางหลังเสาเดือนด้วยครับผมโอ้โห
โอ้โห มันคือสิ
สุดยอดเลย
คือสีเงาแห้งนี่ นี่
โอ้ยไข่ไดโนเสาร์
อุ้ย เปิดขึ้นมากูกัน สะอาดแล้วนี่แหละ ให้ละล้างเอา
เป็นครอบครัวเป็นครอบครัวละโงกเลย
แมนค่ะ
เทือดอกเทือดอกนะเทือดอกโอ้โหนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
บรม พี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับผมกดติดตามกำลังใจบอกผลสาวเดือนนำด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
อุ้ยค่ะ
โอ้ยงามแหง มีแต่จูบใหญ่ๆ อ๋อสุดยอด
นี่วันนี้ก็ถือคัดไว้ โอ
โอ้โห
้ ย
สุดยอดเลย แต่กว่าสิหาพอเด้อพี่น้องปีนดอยยันวะ
ขูดออกนี่จังหน่อย อือหือ
เดินอยู่ตั้งปีเด้อ เปลี่ยนทางนะ
นี่นี่นี่
อู้ดีครับ อู้เต็มตาแล้วพี่น้อง ยังบ่หมดเด้อเห็ด
ต้องเอามีดแข็ง
ข้าเครือข้าเครือ
เออเขาต้องเอามีดแข็งแข็งกว่านี้บ่ โอ้ยงามแห้งจ้ะ
โอ
โอ้ยเดี๋ยวจะไป้เลี้ยงไหม
ยเต็มตาแล้ว
เออ
มือจุ่มนะแต่ว่ายังกินขาเพิ่น เบิ่งก่อนงัดได้บ่จับเบิ่ง เออโอ้เอาปอกออกเลย
โอ้ย เอาไว้เนาะ
แม่น โอ้ยนั่นกินขาเพิ่นนอนนอน
เนี่ย
อืม
นะได้คือเก่า
พี่ พี่น้อง ใหญ่แห้งครับ กำบุหง เฮ้ยเบิ่งนี่กำลังแตกดินขึ้นมาเลย
โอ้มีแต่พันยักษ์เลยเดี๋ยวนี้เนาะ
มีแต่ใหญ่เลยมีแต่ยักษ์เลยแล้ว เบิ่งพี่ล่ะ มีแต่ปอกขาลึก
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่เพิ่นสิอยู่ลึกนะครับผม
อืม
เบิ่งพี่ล่ะดอกนี้โอ้โห
ไข่ยักษ์
รุ่นนี้กำกำบ่ห่มครับผมสองมือจังสิห่มเด้
โอ้ย
สองมือหุ่นแล้วกำห่มเนาะมือเดียวกำจะได้กับบ่ห่ม โอ้นะ
โอ้ย
อียังอีกยังอีกอุ้ยดันดินขึ้นเลย ยอด มันจะนั่ง ถ้าเป็นยางเบิ่งเนาะ โอ้โหเต็มตาเลยหมูเดียวครับผม หมูเดียวเต็มตาเลย จอดเลย
จัดใหม่ก่อน
ไปเดี๋ยวเราคอยไปใส่ถุงยางเนาะ
จ้า
ใส่ถุงยางไว้ทีนึงนะครับผมใหญ่เป็นบ้าน ไปดูต่อครับสองเดือนสองเดือน เหลืองหมูนึงครับผม เออเลยมีอีกดอกนึงด้วยนะ
ไหน ขาเป็นยาวได้ไหมเห็นบ่
ตัดเลยกันเลยนะขันเอาถึง
อืม
ขายาว
อืม สั่นดันดอยสั่นตัวตัวตัว
สูงแห้งเนาะ สูงแห้งด้วยครับผมพี่น้อง แต่ละมือใส่กำลังหลายหลาย
อุ้ยนี่ขาใหญ่เลยนี่
ขาใหญ่เราเท่าเดือนนะคุณนะครับสูงแห้ง สูงเฉียดฟ้าเลยแหละ
ถูกแล้ว
เหนื่อยแต่คุ้มค่าเนาะ
ใช่ค่ะ อาจจะตัดเอาเลยเพราะว่าเพิ่น นี่เลย โอ้ยอ่ะก็ ก็หยานี่หยาบาดด้วยนี่
หล่นตาแล้ว
ใส่ถุงเฮา
เดี๋ยว เก็บละโงกก่อนสิให้เส้นด้วยด้วยนะ ให้ละโงกขาวก่อน้
โอ ยจะได้บ้างอีกเนาะ
อืม บ้านใหม่ๆเลยเนาะ
เอาเอาเอา
เอาอยู่ปะ เอาได้อยู่ดอกนี่ บ้านงบๆแต่ดอกนี้ไว้เป็นเชื้อ
กินไว้เป็นเขียนจักหน่อย โอเคความงามเพิ่น
สุดยอดเลย บอกคุณทองเลยนะบอกเลย
โอ้ยข่อยก็สอบเลยค่ะหยา
หล่นตาครับผมเป็นแถวเลยเสะเดือน มองเก่าแล้วมองนั่นมองขาวมองเหลืองนั่นแหละ ที่นวลกินก่อนเลย เป็นแถวเลยมาทางหลังนะพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่ดู เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำหมูงามแฮะ ไข่ยังบ่เอาไข่ก่อน วางดีเด้อตาตกดอย <laughs> มันบ่ได้เลยเด้
อืม
งามแห้งเนาะ
หวาน
สุดยอด
ไข่ในหินมันสิเป็นแปรแปลงจ้ะ
งาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหอย่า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  คุณรู้เลย
อืม
ยอด อุ้ยดอกบานถิ่มว้าวดอกนั่งดอกมันไว้เป็นเชือเลยอืมเอาจุด
จุ่มเนาะ
ไข่งามครับเลยเป็นแถวๆข้างล่างน้ำนะ
โอ้โหโอ้โห
สาวเดือนก็แยกละโงกเหลืองละโงกขาวใส่ถุงยางเลยเด้อครับผม
พักกินน้ำแล้วก็มาแยกออกหน่อยเนาะ
ครับผม แยกออกใส่ถุงยางไว้อย่างพื้นบ้านเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้า
พี่น้องเกือบสองตาแล้วครับผม เกือบสองตาเลยนี่ โอ้ยสุดยอดเลยหมานแห้งมือนี่ ยะของแท้ของแท้
มา มา มาไปเรื่อยๆจ้ะขึ้นดอยไปเรื่อยๆ
มาแบบมัวๆเนาะ ฝนทะเลือนทั้งหลัง ฝนตก
ไป โอ้ยบ่ตกดอก
หมดตึบเลย <laughs> ใส่สิเปียกอีกหรือบ่เฮามื้อนี้
ไปเดี๋ยวจับตาก่อนเดี๋ยวเอาใส่ถุงยางก่อน
เอา เดี๋ยวใส่ถุงครับผมลุยกันต่อพี่น้องบ่ทันหมดครับผมบ่ทันได้ครึ่งทางเลย อุ้ยพี่น้อง คนอยากเก็บเองเด้อพี่น้องเสาเดือนอยู่เทิงครับผม สูงแห้ง เสาเดือนลงมาแล้วพี่น้องอดบ่ได้พวกว่าบ่ฝนเก็บบ่เบิดดอกพุ่นไข่เต็มเลยทั้งพุ่น
ตาบ่เดี๋ยวมาโอ้ย
ตาก็เต็มเอา
เอาใส่ก่อน
โอ้ยเอานั่งกัน
โอ้ย
เก็บบ่ไหวแท้ละเก็บมือเดียวเสาเดือนลงมากว่าสิลงมาถึงก็โอ้โห
ต้อง เย่
โอ้ยติดดอกงามๆเลย เอ้าขึ้นมาได้หรือยังนะคุณ โอ้ยจะเดือนมาในกลเอ้า ค่อยๆขึ้นมานั่ง
โอ้ย
อุ้ยบ้านที่เมดเลย
ป๊าด
เอาได้จุ่มอยู่ได้จุ่มอยู่
งามแฮง โอ้ยมีไข่นำเด้อ
เรียกไข่เข้าไปเข้าไปให้หน่อยพด อุ้ยเหี่ยงแถวกันเลย
โอ้ยพอดีพองามเลย อืม
คนที่หลักเนี่ย บ้านที่หมดเลยเนาะ
ไหน
กระตากระเต็มกระตาลงมานำก็ได้
โอ้ซูม
เอาถึงนั่งซูม เอาซูมเพิ่น
<laughs> กิ่งบ่
ไปหิน
กิ่งด้วย
บ้านบ้านเลย อ๋อไปตองก็เต็มพอไปตองละ
ไปข้างเทิงตาไปเดี๋ยวเอาลงมาเนาะ ไป ว้าย
ว้ายจุจ่อย
บ่ทันเพิ่นที่คันฝนตกแห้งเนาะ
บ้านที่มันก็มีด้วย
นี่อีหยังหั่นละโงกเองบ่
ผ่านแล้ว
บ้านเลย
อ๋อ สรุปเจ้าได้ยอดมันครับผม โอ้ยสุดยอดเนาะเสาเดือนนี้เนาะ
งามแฮงอ่ะ
ในสองถุงกับอีกหนึ่งกระตาครับผมโอ้โหสุดยอดประมาณเลย
จ้ะ สุดยอดความมัน ก็สิถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เพราะว่าอ้ายก็สิอยู่อีกมุมหนึ่งเนาะ
แมนครับผม
เราอยู่คนละมุมกันสินะคะ
บ่ฝนที่อยู่ทั้งตีนดอยเนาะ
แม่น
ส่วนหลายเขาเดือนอยู่ข้างบนนะครับผม ถ่ายแหน่บทถ่ายแหน่เด้อพี่น้อง ไปกันผ่านแล้วครับผมขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับในคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ